Morning ASEAN ช่วงเจาะลึกอาเซียน โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อัทธ์ พิศาลวานิช
สวัสดีครับอาจารย์
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีครับ คุณอิสรีครับ ด็อกเตอร์ครับ
<laughs>
ครับ
อาจารย์คะดิฉันละสายตาจากแว่นอาจารย์ไม่ได้เลยนะคะโดดเด่นมากจริงๆ
โอ้วันนี้ยังวันนี้ยังเบาๆนะฮะวันนี้เบาๆวันนี้ยังเบาๆนะฮะปกตินี่โอ้โหจัดเต็มกว่านี้อีกอาจารย์อาจารย์
ถูกต้องวันนี้เบา
อาจารย์อาจารย์อาจจะไม่ได้เคยเอ่อไม่ได้เจอคุณน้ำหวานนานแล้วเหมือนกันเนาะ
ๆนานแล้วนานแล้วนะ
อืมเพิ่งเจอไปที่อาจารย์ช่วยมาแทนวันจันทร์นะคะเมื่อไม่นานนี้
ครับ อ๋อ โอเคโอเค
ครับ ลูกชายเป็นไงบ้างฮะลูกชาย
ก็เติบโตค่ะวันนี้คุณผู้ฟังทักมาบอกคุณน้ำหวานไม่ไลฟ์หรอคะก็เลยเดี๋ยวต้อง
รอแล้ว
save ตัวเองนะคะต้องไปงานโรงเรียนบุตรต่อ
อ๋อครับผมครับผม
อ๋อ นะฮะก็ภารกิจนะครับแล้วก็คุณน้ำหวานอยู่ยาวแล้วด้วยนะมีหลายๆท่านทักมาบอกว่าโอ้โหคุณแม่อยู่สี่วันติดเลยนะครับภารกิจรัดตัวมากภารกิจของคุณแม่นะครับอาจารย์ครับวันนี้
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ครับผม
เราจะมาคุยกันเรื่องของน้ำมันโอ้โหตอนนี้นี่น้ำมันผมเห็นราคาแล้วแบบว่าโอ้โหไม่เคยเจอไม่เคยเจอน้ำมันสูงขนาดนี้เอ่อมีคุณมีมีคุณผู้ฟังบางคนเนี่ย โพสต์ภาพน้ำมันเอาไว้นะแล้วบอกว่าอย่างที่กระบี่เนี่ยผมเห็นแล้วโอ้โหห้าสิบเอ็ดกว่าเนี่ยนะฮะ มันมันจะไปมันจะไปมากกว่านี้ไหมครับอาจารย์มันจะไปจบที่ไหนครับเราจะได้เห็นสูงกว่านี้ไหมครับเนี่ยน้ำมัน
เมื่อ สองสาม วันที่แล้วเนี่ยนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเหรียญต่อบาร์เรล
ครับ
นะครับตอนนี้ย่อลงมาหน่อยหนึ่ง นะฮะ
ในย่อแล้วนะนะ
ย่อมาหน่อยหนึ่งนะฮะแต่ว่าผมคิดว่าเดี๋ยวไปต่อนะฮะเพราะว่าสถานการณ์เรื่องน้ำมันยังไม่ได้สะเด็ดน้ำเดี๋ยวมาฟังกัน
อืม ครับ
คราวนี้ดร.พูดถึงว่าเอ๊ะเราเดือดร้อนกันหมดคิดอย่างนี้ฮะหนึ่งเหรียญที่ขึ้นไปของน้ำมันเนี่ยทำให้ขาราคาขายปลีกน้ำมันในบ้านเราจะวิ่งอยู่ประมาณห้าสิบตังค์ถึงยี่สิบห้าตังค์ ที่เราต้องจ่ายเพิ่มขึ้น
อือฮึ ครับ
จากหนึ่งเหรียญนะแล้วแต่ประเภทน้ำมันจากหนึ่งเหรียญที่น้ำมันขึ้นนะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องเตรียมไว้ เพราะนั้นเนี่ย มีการพูดกันถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญ มีการพูดกันถึง
ครับ
สอง สามร้อยเหรียญ
โอ้โห
คนที่พูดสามร้อยเหรียญเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นรอง รองนายกรัฐมนตรีของรัสเซียด้วยซ้ำไปจะไปสามร้อยเหรียญถ้า
อืม
ยุโรป sanction น้ำมันกับ รัสเซียและรัสเซีย ไม่ส่งน้ำมันหรือสินค้าอื่นๆนะครับให้กับโลกนี้ อันนี้รัฐมนตรีของรัสเซียพูดนะครับจะวิ่งไปถึงสามร้อยเหรียญ
อืม
หนาวมากเลยครับหนาวมากเลย
ครับแต่ว่า ล่าล่าสุดผม ผมเพิ่งรายงานไปว่าอ่าทางสภาคองเกรสสหรัฐนะครับก็ผ่านกฎหมายที่แบนน้ำมันและก๊าซธรรมชาติรัสเซียสหรัฐเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้สหรัฐไปแล้วครับแต่ว่าสหรัฐนำเข้าน้ำมันแค่แปดเปอร์เซ็นต์ถือว่าไม่กระทบมากแต่ว่าทางยุโรปเนี่ยเสียงยังแตกอยู่เพราะว่าฮังการีกับทางเยอรมันเนี่ยไม่เอาด้วยนะฮะ
สหรัฐตัดสินใจได้ทันทีดร.พูดถูกต้องครับว่าเขาทำได้ทันทีที่จะ sanction ไม่ซื้อน้ำมันจากรัสเซียเพราะว่าเขาพึ่งพิงน้ำมันจากรัสเซีย แปดเปอร์เซ็นต์ ซ็นต์
อืม
อังกฤษตามหลังของสหรัฐมาติดๆครับอังกฤษก็ยังต้องทอดเวลาไปนะฮะคุณน้ำหวานครับในปีสองเอ่อในจนถึงสิ้นปีนี้ในการ sanction น้ำมันอ่า ส่วนยุโรปนะครับยังไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก ให้การ sanction คว่ำบาตรน้ำมันในรัสเซียครับวันนี้เดี๋ยวมาฟังกันนะฮะเพราะนั้นวันนี้สงครามยังดำเนินอย่างเข้มข้น
อืม
แม้ว่าจะมีการเจรจาไปรอบที่สี่แล้วก็ตามไปเจรจาระดับรัฐมนตรีต่างประเทศเซอร์จีลาลาลาลอฟนะครับกับรัฐมนตรีต่างประเทศยูเครน ไม่ได้ข้อสรุปอะไรมาเลยเมื่อวานนะฮะที่เมือง
ครับ
อันตารีเป็นเมืองชายทะเลเมืองรีสอร์ทของตุรกีไม่ได้อะไรมาเลยนะเพราะฉะนั้นก็คือสงครามยังเข้มข้นน้ำมันก็ยังเสียวๆอยู่ว่าจะไปในทิศทางที่สูงขึ้น สหรัฐที่ดร.พูดถึงว่าแบนทันทีแต่ท่านท่านไบเดนก็ต้องคุยกับหลายประเทศนะคุยกับเวเนซุเอลาช่วยปั๊มน้ำมันออกมาหน่อยคุยกับกาตาร์ช่วยออกก๊าซออกมาหน่อยนะครับช่วยน้ำมันออกมาหน่อยคุยกับ ยู เอ อี ซึ่ง ยู เอ อี ซึ่งทั้งสามประเทศยังไม่ได้ตอบรับชัดเจนนะครับ ยู เอ อี ยังแบ่งรับแบ่งสู้จำได้ไหมฮะ ยู เอ อี เป็นหนึ่งในประเทศที่ในการประชุม ยู เอ็น Abstain งดออกเสียงถูกไหมฮะ
ครับไม่ออกเสียงครับใช่ครับใช่
อ่ายูเอ อี ยู เอ อี งดออกเสียงทำไมอ่ะทำไม ยู เอ อี งดออกเสียงครับ ส้มหล่นขณะนี้เนี่ยนะครับไปอยู่ที่ ยู เอ อี รู้ไหมฮะดร.ครับนักลงทุนรัสเซียเข้าไป
อืม
ลงทุนใน ยู เอ อี เยอะมากขณะนี้
อืม
เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็มีเรื่องติดพันกันหมดนะฮะมันมีวาระกันทั้งหมดในปัจจุบัน ผลของการทำสงครามขณะนี้เนี่ยนะครับนอกจากน้ำมันจะขึ้นทองก็จะขึ้นด้วยนะครับทองดอลลาร์ฟรังสวิสในช่วงสองอาทิตย์ที่ผ่านมานี่คือสินทรัพย์ที่ทั่วโลกถือกันอยู่ขณะนี้ ทอง ดอลลาร์สหรัฐและฟรังสวิส มีการพูดกันว่า สงครามมันจะไม่เกิด ถ้ายูเครนนะครับยูเครนคุณไม่เข้าไปนาโต้คุณไม่อยากเป็นสมาชิกนาโต้ท่านปูตินก็ไม่โจมตีคุณผมบังเอิญบังเอิญได้ไปฟังท่านอดีตประธานาธิบดียูเครนคนที่สามนะคนที่หกนะขออภัยเปโตรเพโลเชนโก
อ่า
ท่านบอกว่าสมัยแกเนี่ยไม่เคยคิดจะเข้านาโต้เลยไม่มีนโยบายเข้านาโต้แต่รัสเซียก็โจมตีเหมือนกันอ่าอันนี้ก็ฝาก ไว้สำหรับคนที่แชร์แชร์เรื่องนี้นะครับอันนี้มุมมองจากยูเครน วันนี้พูดถึงน้ำมันครับดร.ครับคุณอิสรีครับท่านผู้ฟังครับ เราไม่ค่อยได้ยินได้ฟังชื่อน้ำมันหรือคุ้นหูกับบริษัทน้ำมันของรัสเซียเท่าไหร่เคยได้ยินชื่อไหมเราจะคุ้นกับเชล
ผม รู้จักแต่ก๊าซพรอมครับ
ก๊าซพรอมเนี่ยส่วนใหญ่คนจะเห็นเพราะว่าเป็นโฆษณาในฟุตบอลในกีฬาอีเวนต์ต่างๆในกีฬาถูกไหมฮะแต่วันนี้ก๊าซก๊าซพรอมหมดสิทธิ์ในโฆษณาในพรีเมียร์ลีกแน่นอนหรือในยุโรปแน่นอนนะครับเพราะก็
ใช่ ครับ
freeze หมดแล้วเราไม่ค่อยได้ยินคำบริษัทน้ำมันซึ่งจริงๆใหญ่มากนะของรัสเซียเนี่ยครับบริษัทเช่นนอกจากก๊าซพรอมแล้วทรานเนียสคุณยุทธคุณอิสรีครับทรานเนียสเป็นบริษัทน้ำมันใหญ่ที่สุดนะครับโรดเนียสนะครับโรดเนียสนะครับอีกหลายบริษัทก๊าซพรอมหรือลุกออย
ค่ะ
หรือบริษัทโซกุสเนียสแก๊สบริษัทนี้เป็นบริษัทใหญ่ของยุโรปเอ่อของรัสเซียทั้งสิ้นซึ่งมีอิทธิพลต่อ ส่วนใหญ่เขาจะทำธุรกิจในแถบแถบยุโรปที่ส่วนใหญ่นะครับเพราะนั้นวันนี้น้ำมันกลายเป็นประเด็นใหญ่ของโลกที่ sanction กันหมดขณะนี้ ผมคิดว่าอานุภาพเพียง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นน้ำมันที่ว่านะครับน้ำมันกับก๊าซยังไม่
อืม
sanction ท่านปูตินใช้น้ำมัน ทำอยู่สองเรื่องครับหนึ่งโอเคเป็นรายได้เข้าประเทศแน่นอนที่สุดน้ำมันและก๊าซรายได้เข้าประเทศแต่สำคัญที่สุดท่านปูตินใช้น้ำมันเป็นอาวุธ ในการบีบในการบังคับในการกดดันให้ต่างชาติที่ทำเรื่องของน้ำมันกับเขาเนี่ย ยอมจำนนในหลายๆเรื่อง
ครับ
ยี่สิบปีที่ผ่านมาท่านปูตินใช้เรื่องนี้ใช้น้ำมันเป็นอาวุธในการบีบคั้นและขณะนี้ยุโรปตะวันตกกำลังเจอหนักขณะนี้นะเดี๋ยวมาดูกันถ้าถ้ามีเวลามีเวลานะครับผมไม่แน่ใจวันนี้ผมจะได้พูดหมดหรือเปล่าในสิ่งที่ผมอยากจะพูดมากเลยขณะนี้ยี่สิบปีที่ผ่านมาท่านปูตินใช้น้ำมันเป็นเครื่องมือทางการเมืองระหว่างประเทศใน
อืม
การบีบบังคับของนั้นของโดยเฉพาะยิ่งในยุโรปตะวันออกผมยกตัวอย่างเช่นในปีหนึ่งเก้าเก้าสาม ท่านปูตินไม่ส่งน้ำมันให้ยูเครนเพราะว่ากดดันให้ยูเครนคุณต้องส่งอาวุธนิวเคลียร์ นะครับ
ครับ
กลับรัสเซีย ช่วงสหภาพยุโซเวียตสมัยก่อนเนี่ยนะครับมีอาวุธนิวเคลียร์เยอะอยู่ที่ยูเครน วันหนึ่งพอสหภาพโซเวียตล่มสลายท่านปูตินบอกว่าคุณต้องส่งกลับมาให้เขา นะครับนี่เป็นต้นใส่ในในรัสเวียรัสเวียเนี่ยเขาต้องการจะยึดท่อน้ำมันในรัสเวียเขาเลยไม่ส่งน้ำมันให้ ในเบลารุสเขาก็ไม่ส่งให้สามสิบชั่วโมงเพื่อต้องการให้บริษัทก๊าซพรอม ไปควบกิจการของบริษัทที่เป็นน้ำมันของ รัสเวียนะของเบลารุสขออภัย ไม่ส่ง ก๊าซให้เบลารุสเนื่องจากต้องการควบรวมกิจการนะครับไม่ส่งน้ำมันให้ยูเครนเนื่องจากไม่พอใจอดีตประธานาธิบดียูเครน
อืม
คนที่สามนะครับชื่อว่าวิกเตอร์ยูเชนโกที่คุณเนี่ยไป
ครับ
pro ยุโรปคุณน่ะไป pro นาโต้ไม่ส่งน้ำมันให้นะครับแล้วก็มีอีกอีกหลายหลายเคสผมคิดว่าเป็น สิบยี่สิบ เคสที่ท่านปูตินใช้น้ำมันเป็นอาวุธในการบีบบังคับกดดันให้นานาชาตินะที่เขาทำมาค้าขายด้วยที่พึ่งพิงน้ำมันของเขาเนี่ยนะครับ ต้องตอบสนองเขานะครับ ด้วยพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดของโลกนะครับรัสเซีย นะใหญ่ที่สุดของโลกนะครับใหญ่กว่าประเทศจีนอีกนะครับปกติเราเรียกประเทศจีนเป็นประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ Mainland China วันนี้ต้องพูดใหม่ฮะรัสเซียแผ่นดินใหญ่ที่ใหญ่กว่าจีนแผ่นดินใหญ่นะครับการที่เขามีพื้นที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยนะครับธรรมชาติเลยให้
ค่ะ
ทรัพยากรธรรมชาติมาให้ธรรมชาติเลยให้ทรัพยากรธรรมชาติมาให้เขาเยอะมากจริงๆครับนะครับวันนี้เรามาดูว่าน้ำมัน น้ำมันและก๊าซของรัสเซียมีเท่าไหร่ปริมาณสำรองเนี่ยมีเป็นอันดับแปดของโลกนะครับ
ครับ
เป็นอันดับแปดของโลกในการผลิตต่อวันเป็นอันดับสองของโลกรองจากซาอุ ก๊าซก็เช่นกันก๊าซก็เป็นอันดับสองของโลก ส่งออกนี่ก็เป็นอันดับสองของโลกรองจากสหรัฐอเมริกานะครับและตลาดส่งออกน้ำมันของรัสเซียอยู่ที่ยุโรป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมันรัสเซียที่ผลิตขึ้นมาแต่ละวันเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งไปให้ยุโรป
อือฮึ
ก๊าซที่รัสเซียผลิตอยู่ทุกวัน ส่ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ยุโรปนะครับนี่คือสิ่งที่ยุโรปต้องพึ่งพิงน้ำมันจากรัสเซียเยอะมากนะครับการที่เขามีพื้นที่ใหญ่ พื้นที่ในนั้นเนี่ยนะครับที่ใหญ่ที่สุดเขาเรียกเป็นไซบีเรียครับคุณอิสรีครับ
ค่ะ
ไซบีเรียซึ่งมีทรัพยากรธรรมชาติเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน ก๊าซธรรมชาติถ่านหิน นะครับพืชพลังงาน
ครับ
rapeseed เมล็ดทานตะวันพืชอาหารสัตว์นะครับข้าวโพดถั่วเหลืองนี่ยังไม่รวมโปรแตสซึ่งไปทำปุ๋ยนะฮะ ท่านปูตินก็บอกแล้วเดี๋ยวจะไม่ส่งปุ๋ย ไปให้ทั่วโลกนี่แหละครับจะเกิดเป็น catastrophe of food supply ของโลก
อืมไม่ใช่ไม่ใช่แค่น้ำมันแล้วนะฮะอาหารด้วย
อืม
ไม่ใช่น้ำมัน
วิกฤตอาหารด้วยอืม
เดี๋ยวในศุกร์หน้าผมจะค่อยๆคลี่เรื่องนี้ไปตรงมันเรื่องสำคัญมากครับตอนนี้ครับรายได้หลักนอกจากเขาจะมีทรัพยากรธรรมชาติเยอะรายได้หลักของรัสเซียเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากทรัพยากรธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เขาส่งออกเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากทรัพยากรธรรมชาติเพราะนั้นก็คือรัสเซียเนี่ยนั่งสบายสบายเลย
อืม
ไม่ต้องทำอะไรขุดน้ำมันไปขายขุดก๊าซไปขายขุดแร่ธาตุไปขายก็รวยแล้วนะครับโอ้โหน่าอิจฉารัสเซียมากๆเลยนะครับรายได้จากน้ำมันเขาเนี่ยเป็น
ครับ อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ รายได้จาก น้ำมันสำเร็จรูปเมื่อกี้น้ำมันดิบนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำมันสำเร็จรูปเนี่ย
ครับ
สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก๊าซ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ่านหิน ห้า เหล็กทองอลูมิเนียมข้าวสาลีพืชน้ำมันนะครับเนี่ยสำคัญมากเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่มีก๊าซเยอะน้ำมันเยอะเขาเรียกเป็นไซบีเรียโดยเฉพาะอยู่ยิ่งในเวสต์ไซบีเรียนะครับผมไม่แน่ใจว่าช่วงระยะเวลา หกสิบ ปีที่ยุโรปพัฒนาเศรษฐกิจโดยเฉพาะยิ่งยุโรปตะวันตกพัฒนาเศรษฐกิจถ้าเราบอกว่า หกสิบ ปีเนี่ยเป็นความสำเร็จของการพัฒนาเศรษฐกิจของยุโรปก็คงจะถูก แต่เราอาจจะบอกว่า หกสิบ ปี การพัฒนาเศรษฐกิจของยุโรปก็มีข้อผิดพลาดก็ไม่ผิดนักนักที่บอกไม่มีข้อผิดพลาดก็เพราะว่าหกสิบปีของการพัฒนาเศรษฐกิจของยุโรปตะวันตกนะครับพึ่งพิงก๊าซและน้ำมัน
อือฮึ
เยอรมันเป็นประเทศอุตสาหกรรมเยอรมันมีรถ
อืม
หรูส่งขายทั่วโลกผมคิดว่าหนึ่งในนั้นที่ทำให้เยอรมันประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ก็คือต้องพึ่งพิง น้ำมันและก๊าซจากรัสเซีย
โอเคครับอาจารย์
อืมค่ะ
ราย
ครับ
ก็ถือเป็นประเทศที่มีทรัพย์ใน
ได้ที่
ครับ
ดินเป็นอาวุธค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวมาคลี่เรื่องของน้ำมันและก๊าซของรัสเซียที่ส่งไปขายยุโรปว่ามีผลอย่างไรบ้าง
ครับ ใช่ กันต่อ ครับ ครับอ่ะเดี๋ยวเรามา
แล้วดูกันว่า
ครับ
รัสเซียท่านปูตินมียุทธศาสตร์บีบคั้นยุโรปอย่างไรในช่วงหกสิบปีที่ผ่านมา
อืม
ทำให้ยุโรปอยู่ภายใต้อาณัติสัญญาณหรือพูดภาษาบ้านเราก็อยู่ในอุ้งมือของท่านปูตินอย่างไร
อืมหืม
ครับอืมซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราต้องมาคุยกันต่อเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันส่งผลอันนี้คืออดีตนะจนถึงปัจจุบันแล้วอนาคตด้วยว่าแล้วเกมนี้มันจะคลี่คลายไปยังไงเพราะว่าอย่างที่เราเห็นกันนะว่าสหรัฐเนี่ยพยายามจะบีบแต่ว่ายุโรปเองเนี่ยมันไม่ใช่ทุกประเทศที่พร้อมจะร่วมด้วยแล้วมาตรการคว่ำบาตรต่างๆเนี่ยในเมื่อทางรัสเซียมีน้ำมันเป็นเป็นตัวประกันอยู่เนี่ยนะครับมันจะหาทางออกให้กับวิกฤตการณ์นี้ยังไงและที่สำคัญผลกระทบที่มีต่อคนไทยผมเชื่อว่าหลายๆคนรอฟังอยู่นะครับพักสักครู่ครับ
ได้ครับดรครับ
สนับสนุนโดยแอปพลิเคชันธกส A-Mobile
ศีลห้าใช้การปฏิบัติดีจะนำความสุขมาให้ แต่ศีลนี้ใช้เทคโนโลยีแล้วจะมีเงินทุนมาให้ สินเชื่อนวัตกรรมดีมีเงินทุนจากธกสสำหรับเกษตรกรหรือบุคคลทั่วไปที่ทำอาชีพเกษตร และใช้นวัตกรรมหรือเทคโนโลยีแบบ smart farmer วงเงินกู้ขึ้นอยู่กับแผนประกอบอาชีพหรือแผนธุรกิจ กรณีชำระคืนไม่เกิน หนึ่ง ปี ดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์กรณีชำระคืนไม่เกิน สิบ ปี ดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ สาม ปีแรก พิเศษ ปลอดชำระต้นเงิน สาม ปีแรก สนใจติดต่อที่ธกสใกล้บ้าน เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด
MCOT Radio Network พร้อมด้วยเครือข่ายคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม ทั้งในกรุงเทพและทั่วภูมิภาค รวม สี่สิบเจ็ด สถานี ในการออกอากาศครอบคลุมทั่วประเทศ MCOT Radio Network พร้อมด้วยการบริหารคลื่นความถี่ บุคลากรและสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบจบในหนึ่งเดียว MCOT Radio Network พร้อมด้วยจุดแข็งของธุรกิจวิทยุที่มีเครือข่ายครอบคลุมทั่วประเทศ ผนวกกับความร่วมมือของพันธมิตรในการพัฒนาเครือข่ายโดยไม่หยุดนิ่ง MCOT Radio Network พร้อมด้วยการทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการเสนอข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องเที่ยงตรงมากกว่า เจ็ด ทศวรรษ MCOT Radio Network พร้อมเป็นผู้นำเสนอเนื้อหาที่น่าเชื่อถือเที่ยงตรงและรวดเร็ว
ร้อยจุดห้าคืบหน้าข่าว News Update ช่วง Good Morning ASEAN
ในช่วงนี้เรายังอยู่กับรองศาสตราจารย์ดรอัทธ์พิศาลวานิชนะคะ ซึ่งวันนี้อาจารย์เล่าถึงประเด็นร้อนเรื่องน้ำมันอาวุธหนักของปูตินในการถล่มเศรษฐกิจยุโรป อาจารย์คะ อันนี้ไพ่ตายใบสำคัญและยังมีใบอื่นๆอีกไหมคะ
น่าจะเป็นใบสำคัญทางด้านเศรษฐกิจครับคุณอิสรีครับส่วนทางด้านทางทหารยังมีอีกหลายหมัดที่ท่านปูตินยังไม่ได้ปล่อยออกมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาวุธเคมี
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธนิวเคลียร์ไม่ว่าจะเป็นการไปตัดไฟในโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลขณะนี้ ยูเครนเจ้าหน้าที่ยูเครนไม่สามารถเข้าถึงไปในโรงงานไฟฟ้าเชอร์โนบิลได้แล้วอันนี้น่ากลัวมากนี่คืออีกอาวุธสำคัญหนึ่งที่อยู่ในยูเครน ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ เชอร์โนบิลเนี่ยมันปิดมานานแล้วแต่อย่าลืมนะครับว่า radioactive ก็คือสารกัมมันตภาพรังสีเนี่ยตอนนี้มันยังสงบอยู่ไปคุยแคะแกะเกามันเนี่ยนะมีโอกาสที่จะ
ค่ะ
leak ก็คือรั่วไหลออกมาได้อันตรายมากเพราะนั้นท่านปูตินยังมีไม้เด็ดอีกเยอะในทางทหารแต่ทางเศรษฐกิจน้ำมัน
อืม
และสิ่งอื่นๆที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับเรื่องปุ๋ยเรื่องแร่ธาตุเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์ ที่หลายตัวที่ไปใช้ในเซมิคอนดักเตอร์ในหลายอุตสาหกรรมมีอีกหลายตัวเหมือนกันนะผมคิดแล้วในเรื่องเรื่องของเศรษฐกิจ เมื่อกี้เราโปรยกันเรื่องของน้ำมันนะฮะผมอยากจะให้ท่านผู้ฟังดรเจตคุณอิสรีรู้จักกับท่อน้ำมันสำคัญจากรัสเซียเข้าไปยุโรปชื่อว่าดูชบา Oil Pipeline พูดเร็วๆเหมือนนุชบานุชบา
อืม
ครับ
แต่จริงๆมันออกเสียงดูชบา
<chuckles>
Oil Pipeline ก็คือเป็นท่อน้ำมันที่ยาวที่สุดในโลกครับคุณอิสรีครับ
อืม
ยาวประมาณสัก ห้าพัน ถึง หกพัน
ค่ะ
กิโลเมตรนะครับ สามพัน อยู่ใน รัสเซียอีก สองพัน อยู่ในฝั่งยุโรป ดุชบามันมาพร้อมกับการพัฒนาเศรษฐกิจของยุโรปนะครับมีประมาณสัก หนึ่งเก้าหกสาม หนึ่งเก้าหกสี่ ห้า คนนั้นแหละเสร็จนะครับเพื่อต้องการน้ำมันมาเป็นวัตถุดิบในการพัฒนาเศรษฐกิจของยุโรปดุชบานะครับวิ่งอยู่บนดินนะครับหลายหลายเส้นทางหนึ่งครับ ทางเหนือเนี่ยเข้าไปที่เบลารุส จ่ายน้ำมันให้กับรัสเซียลิทัวเนียทางเหนือนะครับเบลารุสนะครับ ทางใต้เบลารุสเช่นกันนะครับทางใต้เบลารุสแยกออกเข้าไปสองทางในยูเครน ใต้เบลารุสเข้าไปเหนือของยูเครนนะฮะน้ำมันเข้าไปเหนือยูเครนเพื่อจะไปโปแลนด์และจบที่เยอรมัน นะครับทางใต้ของยูเครนจากดุชบา Oil Pipeline เนี่ยนะครับเข้าไปให้น้ำมันกับพวกฮังการีสโลวาเกียมอนโดวาอะไรประมาณนี้นะครับเช็กโกสโลวาเกียแถวๆนั้นสุดท้ายไปจบที่เยอรมันผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยขณะนี้เนี่ยคุณอิสรีครับดรครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับประเทศที่ตกที่นั่งลำบากปวดหัวมากเลยขณะนี้คือ เยอรมัน
อืมครับ
นะครับท่านเยอรมัน Chancellor โอลาฟโชปวดหัวมากรับเผือกร้อนมาจาก Druzhba oil pipeline เนี่ยมาจาก อดีตนายกรัฐมนตรีคนก่อนของเขาน่าจะเป็นคนที่เจ็ดที่จำได้ไหมฮะเกอร์ฮาร์ดชโรเดอร์
อืม
ค่ะ
ท่านเกอร์ฮาร์ดชโรเดอร์ถ้าเราพูดภาษาเยอรมันให้เกียรติท่านเขาเรียกว่า Herr ชโรเดอร์ เยอรมันต้องมี Herr นะครับถ้าผมเรียกดรเจต
ครับ
Herr สารทอง อ่าถ้าผมเรียกคุณอิสรี
เป็นไรฮะ
Frau ศรีวิชาญกุล
อ
ท่านอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ถ้าผมเรียก
ืม
หรือไงฮะ
ผมอ่าพนักท่านหรือท่านอะไรประมาณนี้นะครับถ้าผมก็เป็น
อ๋อครับ
Herr พิสารวานิชแต่เวลา professor เยอรมันเรียกผมก็
อ่า
Herr พิสารวานิช
ครับ
Herr พิสารวานิชบางทีผมก็ไม่หันนะผมก็งงไม่ใช่ชื่อผม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น Herr ชโรเดอร์นะครับเป็นบทบาทสำคัญในการสร้าง
<chuckles> ครับ
Druzhba oil pipeline กับรัสเซีย พอสร้างเสร็จปั๊บ Herr ชโรเดอร์ได้เป็นบริษัทที่รับผิดชอบก็ เป็นบริษัททรานเนียฟ นะบริษัททรานเนียฟพอสร้างเสร็จแล้ว Herr ชโรเดอร์ก็ได้รับเป็นประธานบอร์ด ได้รับเป็นผอ.ได้รับอีกหลายๆตำแหน่งนะครับจากรัสเซียเห็นไหมฮะ พอ Herr ชโรเดอร์เสร็จแล้วก็จะมาถึงท่าน Frau เมอร์เคิลนะครับแองเจล่าเมลเคิลนะครับมารับช่วงต่อซึ่งไป
ครับ
มีบทบาทอิทธิพลใน Nord Stream หนึ่ง นะ Nord Stream หนึ่งและ Nord Stream สองนะครับเพราะนั้นเราเห็นว่าท่อเนี่ยมันสำคัญส่วนก๊าซ ก๊าซเนี่ยมีอยู่ประมาณสิบก๊าซเนี่ยมันต่างกับน้ำมันจากรัสเซียเข้ามายุโรปมันมีอยู่ประมาณสิบเส้นทาง นะครับ
อืม
หนึ่งเส้นทางไปจีนครับที่เราเรียกว่า Power of Siberia รัสเซียขายก๊าซให้ประเทศจีนอีกเก้าเส้นทางมันอยู่ทั้งบนดินมันอยู่ใต้ทะเลครับทั้งใต้ทะเลก็ไปอยู่ข้างบนนะครับที่เป็น Nord Stream หนึ่ง Nord Stream สองนะครับจบที่เยอรมันทางใต้ก็จะเป็น
อืม
Black Sea ทะเลดำนะครับก็ส่งขายน้ำมันให้กับให้ให้กับตุรกีนะครับนี่คือความสำคัญของน้ำมันและก๊าซ ของรัสเซียที่ขายให้กับประเทศในยุโรปตะวันตกโดยเฉพาะยิ่งประเทศเยอรมันคราวนี้ เรามาดูว่าในช่วงที่ผ่านมาทำไมผมจึงใช้คำว่าเยอรมันอาวุธหนักของปูตินที่บีบบังคับที่ถล่มเศรษฐกิจของยุโรปผมเริ่มอย่างนี้ครับว่า ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยการพัฒนาเศรษฐกิจ ของยุโรปกับรัสเซียเขาแน่นแฟ้นมากนะครับไม่เคยมีทีท่าว่าจะทะเลาะกันหรือมีปัญหากันขนาดนี้นะครับเขาใช้คำว่าเพื่อนบ้านใกล้ชิดผู้เล่นสำคัญในตลาดโลก หุ้นส่วนยุทธศาสตร์ที่เรียกว่าภาษาอังกฤษว่า cross cross neighbor global players strategic partners นะครับซึ่งการใช้คำนี้มันทำให้ช่วงที่ผ่านมารัสเซียกับยุโรปตะวันตกพัฒนาร่วมมือทำ agreement ในหลายๆเรื่องมากนะครับโดยที่ยุโรปไม่ได้
อื ม ครับ
ตะกิดตะขวงใจเลยหรือไม่ได้คิดเรื่องนี้มาก่อนประเทศที่เตือนยุโรปมาตลอดนะครับก็คือประเทศสหรัฐอเมริกา
อืม
นะครับตั้งแต่สมัยรุชบา oil pipeline รวมมาถึง Nord Stream หนึ่ง Nord Stream สองนะครับการที่มีข้อตกลงต่างๆเนี่ย รัสเซียบอกว่าโดยเฉพาะท่านปูตินในช่วงปี สองพัน เป็นต้นมาเนี่ยความสัมพันธ์แน่นแฟ้นทางเศรษฐกิจระหว่างรัสเซียกับยุโรปมีมากภายใต้ภายใต้การกำกับของท่านปูตินมาร่วมมือกันด้านการพัฒนาเศรษฐกิจมาร่วมมือกันด้านพัฒนาด้านพลังงานมาร่วมมือกันด้านพัฒนาด้านการขนส่งมาร่วมมือด้านการพัฒนาเทคโนโลยีโอ้นี่มันเป็นภาพที่สวยหรูอะประเทศไหนก็ต้องทำนะฮะประเทศไหนที่ต้องก็ต้องทำอย่างเช่นก๊าซเป็นต้น
อืม
ก๊าซเนี่ย <coughs> เมื่อกี้ผมพูดพูดลืมพูดเรื่องน้ำมันไปหน่อยน้ำมันเนี่ยมีข้อตกลงยังไงในทางเศรษฐกิจหมายความว่ารัสเซียอ่าคุณคุณยุโรปครับคุณเอาน้ำมันจากเราไปแล้วเวลาผ่านประเทศไหนคุณก็เอาตั้งบริษัทคุณคุณเป็นโรงกลั่นไง ผ่านประเทศไหนคุณก็ตั้งโรงกลั่นแล้วเอาบริษัทคุณเนี่ย นะครับดำเนินการทั้งหมด เห็นไหมฮะมีประโยชน์ไหมฮะผ่านเยอรมันก็มีสองโรงกลั่นผ่านนู่นนี่ก็มีหนึ่งโรงกลั่นสองก็ได้ประโยชน์มันจบทุกอย่างเลยใช่ไหมในทางเศรษฐกิจส่วนก๊าซ ก๊าซก็ก๊าซก็เช่นกันนะครับเขาก็เอาไปช่วยในการให้คนในคือน้ำมันเนี่ย ที่ทำไมยุโรปไม่ไม่ sanction ก็เพราะว่าส่วนใหญ่ของน้ำมันที่เอาจากรัสเซียไปเนี่ยไปใช้ในเรื่องของการขนส่ง เพราะนั้นถ้า sanction รัสเซียปั๊บนะฮะคุณอิสรีกัปปั๊บ
ค่ะ
คุณอิสรีรู้ไหมครับยุโรปก็จะเป็นอัมพาตทันทีเลยอ่ะ
อืม
ถ้าก๊าซ
จะไปต่อยังไง
ถ้าก๊าซเนี่ยเขาเอาไปใช้ไหนเขาใช้ในอุตสาหกรรมและโดยเฉพาะยิ่งส่วนใหญ่ใช้ในครัวเรือนนะครับ
ค่ะ
หน้าหนาวที่ผ่านมาเนี่ยก็
ความอุ่นก็
อื
พึ่งพามาก
ความอุ่นนะ
ม
อืม
ความอุ่นนะความหนาวเออ
ฮะใช่
ผมอยู่เยอรมันเนี่ยผมว่าผมก็คงจะใช้แต่ก๊าซเยอรมันเนี่ยเยอรมันเขาเรียกเครื่องทำความร้อน ความอุ่นเนี่ยเขาเรียกไฮซุงไฮซุงผมไม่แน่ใจในญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกอะไรนะดรเขาเรียกอะไรฮะ ผมไม่แน่ใจในในญี่ปุ่นนะแต่ว่าในในเยอรมันเขาเรียกไฮซุงเพราะนั้นที่เราอุ่นกันในช่วงที่ผมไปเรียนเนี่ยครับก็เป็นก๊าซจากรัสเซียเช่นกันนะครับผมนะคราวนี้มานอกจากหนึ่งเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจร่วมกันแล้วเนี่ยสอง
ครับ อืม
ท่านปูตินบอกว่าต้องการเป็นศูนย์กลางของน้ำมันและก๊าซ ของโลกเลยนะครับเพราะถ้าเราดูแผนที่ของรัสเซียขณะนี้เนี่ยนะครับท่อก๊าซน้ำมันเนี่ยจะวิ่งไปทางซ้ายก็คือไปยุโรป
อืม
จะวิ่งไปทางขวาไปเอเชียนะครับโดยเฉพาะเข้าไปจีนนะครับและท่อก๊าซท่อน้ำมันของรัสเซียขณะนี้ยาวที่สุดในโลกแล้วเมื่อกี้เราเรียกทรานเนฟก็ยาวที่สุด
ครับ
ก๊าซปรอมก็ยาวที่สุดในโลกนะครับอีกตัวหนึ่งที่เขาใช้บีบคั้นก็คือว่า ช่วงก่อนหน้านี้ ก่อนที่อยู่เป็นสหภาพโซเวียตเนี่ยการบริหารน้ำมันของรัสเซียเนี่ยล้มเหลวมาก เพราะบริษัทเอกชนของรัสเซียขาดทุน
อืม
แต่พอมาท่านปูตินเข้ามาตั้งแต่ปี
โอ้โห
สองพันสอง เป็นต้นมาปี สองพัน เป็นต้นมาเนี่ย
ครับ
อืม
ท่านปูตินปรับระบบใหม่เลย ให้บริษัทที่ทำน้ำมันและก๊าซเนี่ยให้มาเป็นรัฐวิสาหกิจจากพอมาเป็นรัฐวิสาหกิจบริษัทพวกนี้
อืม อืม
เข้ามามีกำไรทันทีเลยอ่านั่นคือการสร้างความเข้มแข็งให้บริษัทก๊าซและน้ำมันในรัสเซีย
ใช่
สี่ครับ ยุทธศาสตร์ของท่านปูตินก็คือว่ายุทธศาสตร์ท่านปูตินและยุทธศาสตร์รัสเซียในการขายน้ำมันให้กับยุโรปคือว่าแรกๆขายถูกๆสมัย
อืม
อ
แรกๆเนี่ยขายืน้ำขายก๊าซเนี่ยอยู่ที่ห้าสิบเหรียญต่อพันคิวบิกเมตร
ม
ห้าสิบเหรียญนะปัจจุบัน
ค่ะ
ครับ
คุณอิสรีครับอยู่ระดับ สองพัน ถึง สามพัน เหรียญห้า
โห
อือ
สิบมาเป็น สองพัน
กระฉูด
หือ
สามพัน
ครับ
ที่มันล่อซื้ออะล่อซื้อจนให้
อืม โอ้โห
ติดนะ
โปรโมโปรโมชั่นจัดเต็มเลยนะคะ
ติดใจ
โปรโมชั่นจัดเต็มอันสุดท้ายก็คือสำคัญมาก
ตอนแรก อืม
น่าจะจบแล้วแต่ว่าไม่พูดไม่ได้
ครับอ่ะ
Asset Control คุมสินทรัพย์
ครับ
ทั้งน้ำมันและก๊าซเป็นการร่วมทำงานระหว่างบริษัทของรัสเซียและยุโรป แต่คนที่ถือหุ้นใหญ่ที่สุดเป็นบริษัทรัสเซีย Gazprom นะ Nord Stream Nord Stream หนึ่งเนี่ยคนที่ถือหุ้นใหญ่ก็คือ Gazprom ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เยอรมันบริษัทอื่นๆในประเทศยุโรปคุณก็ไปถือเอาดิเพราะนั้นการตัดสินใจ Asset Control อยู่ที่รัสเซียเห็นไหมฮะ
อืม
หรือแม้กระทั่งบริษัทใน Blue Stream Pipeline นะในตุรกี Gazprom ก็ถือหุ้นใหญ่กว่าเพราะนั้นพวกนี้เขาใช้ Asset Control คุมทั้งหมดอย่างนั้นทั้งหลายทั้งปวงที่ผมเล่าเนี่ยเห็นไหม
ครับครับ
ยุโรปต้องพึ่งพิงน้ำมันและก๊าซจากรัสเซียอย่างหนักนี่คือเหตุผล
ครับ
อืม
สำคัญว่าทำไมยุโรปไม่กระดิกเรื่องของการ sanction น้ำมัน
อืม
ยุโรปบอกว่าจะค่อยๆลดการพึ่งพาน้ำมันจากรัสเซียในปี
ครับ
สองพันสามสิบ แต่ผมสรุปว่าช้าเกินไปแล้วสำหรับสงครามรัสเซียยูเครน
ไม่ทันแล้ว ยูยูเครนยูเครนรอไม่ไหวแล้วฮะยูเครน
อืม
ใช่ครับ
ถึงตอนนั้นเนี่ยไม่ได้แล้วนะอาจารย์ครับโอ้วันนี้เข้มข้นมากนะครับเรื่องของน้ำมันแล้วก็ทำให้เราเห็นภาพว่าอ่ะทำไมเสียงของยุโรปถึงแตกนะเพราะเพราะแบบนี้เนี่ยนะครับแล้วก็มันจะส่งผลกระทบต่ออ่าน้ำมันทั่วโลกแล้วก็เราก็อาจจะได้รับผลกระทบด้วยอาจารย์
<laughs>
ไม่ได้ตอบคำถามดรเจเลยไม่ได้ตอบคำถามดรเจ
หมดเวลาแล้วครับ ไม่เป็นไรครับไม่ทันแล้วครับเราหมดเวลาเอา
จริงๆอยากถามอีกหลายคำถามเหมือนกันนะคะแต่ฟังอาจารย์เพลินเลยวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากจริงๆค่ะสำหรับข้อมูลที่เป็นประโยชน์นี้นะคะขอบพระคุณรองศาสตราจารย์
ครับ ครับ
ขอบคุณครับ
ดรอัทธ์พิศาลวานิชค่ะ
ครับขอบพระคุณครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับดรครับสวัสดีสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านครับ
ครับอ่ะหมดเวลาแล้วนะครับวันนี้ผมเจษฎาสารทองครับ
ดิฉันอิสรีศรีวิชาญกุลค่ะ
ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ